สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MindTalk ตอนพิเศษ by The Matter และ ooca นะคะ ชื่อ Mike กศิลาพรนพดลค่ะ เป็น Branding Manager ของ ooca นั่นเอง MindTalk ตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการป้องกันการฆ่าตัวตายค่ะ และวันนี้นะคะ Mike ก็อยู่กับนักจิตวิทยานะคะ ชื่ออาจารย์จุฑารัตน์จีนจันยาค่ะ วันนี้เนี่ยพวกเราก็จะพูดถึงการป้องกันการฆ่าตัวตายใช่ไหมคะ แล้วก็วิธีการที่คนใกล้ตัวเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือคนรักของเขาช่วยเหลือเพื่อนของเขาในการป้องกันการฆ่าตัวตายเช่นกันค่ะ เริ่มจากคำถามแรกก่อนนะคะอาจารย์ ก็คือ คนที่ฆ่าตัวตายอะค่ะ คือเขามักจะถูกเอ่อ label หรือว่าถูกตีตาว่าเขาเป็นคนที่คิดสั้น หรือว่าคนที่อ่อนแอ คนที่ไม่รักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากรู้ว่าในมุมมองของอาจารย์นะอาจารย์คิดว่ายังไงคะ
ถ้าถามว่าคนพูดคำว่าอยากตายขึ้นมา มันเป็นมันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปเนี่ยจะรู้สึกน่ารังเกียจไหมหรือตีตาไหมว่าเอ๊ะคนพวกนี้เป็นคนที่อ่อนแอหรือเปล่าทำไมไม่สู้กับชีวิตบางคำบางประโยคที่บางทีเราคิดว่ามันเป็นมันเป็นคำที่
อืม
อ่ะเขาฟังแล้วเขาน่าจะดีขึ้นแต่ปรากฏว่าคนฟังหรือคนที่ยังมีภาวะของการอยากตายอยู่เนี่ย
อืม
มันยิ่งทำให้เขารู้สึกยิ่งดาวลงยิ่งแย่ลง อย่างเช่นคำพูดว่าทำไมไม่รักตัวเองล่ะ
อืม อืมอืม
คือด้วยคนปกติเนี่ยถ้ารักตัวเองก็คงจะไม่ตายแต่คนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ว่าเขาไม่รักตัวเองนะคะแต่เขารักตัวเองแล้วเขาไปหาทางออกไม่ได้ไงมันเหมือนเขาไปอยู่ในห้องเขาวงกตอะที่มันมันไม่มีทางที่เขาไม่สามารถที่จะเดินออกไปไหนได้เลย
อืม อืม
ถามว่าคนเหล่านี้รักตัวเองไหมรัก แต่ทางออกสำหรับเขามันไม่มี
มีคำแนะนำสำหรับญาติหรือว่าคนใกล้ชิดไหมคะ บางคนเขาอาจจะไม่ได้บอกครอบครัวก็ได้เนาะใช่ไหมคะส่วนส่วนมากแล้วอย่างนี้คนใกล้ตัวค่ะเขาจะรู้ได้ไงว่า
อ่า จริง
คนนี้เขามีแนวโน้มที่จะฆ่าตัวตายถ้าแบบคนนี้ไม่ได้บอกแบบไม่ได้บอกเลย
อ่าจริงๆอ่ะคนที่มีความคิด หมดหวังสิ้นหวังและจนสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าความตายเนี่ยเป็นคำตอบสุดท้ายของเขาเขาก่อนหน้านี้ค่ะเขาจะมักแสดงพฤติกรรมหรือแสดงอะไรบางอย่างให้เราเห็นก่อนแล้วอย่างเช่นเริ่มเบื่ออาหารเริ่มไม่ค่อยกินข้าวน้ำหนักลดอย่างรวดเร็วหรือบางทีพูดน้อยลง
อืม
กิจกรรมบางอย่างที่เราเคยทำแล้วสนุกปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ทำและไม่สนุกกับกิจกรรมเดิมที่เคยทำมาเริ่มแยกตัว เริ่มไม่ค่อยคุยกับใครเริ่มซึมเริ่มเศร้าเพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดเราพูดไปแล้วคนไข้หรือว่า คนในครอบครัวเราหรือเพื่อนหรือคนรู้จักเราเนี่ย บอกกลับเรามาว่าไม่ใช่หรอกเธอไม่เป็นฉันเธอไม่มีวันเข้าใจหรอกว่าฉันรู้สึกยังไงเราอาจจะบอกเขาไปได้เลยใช่ฉันไม่ได้เป็นเธอแต่ฉันเข้าใจว่าตอนเนี้ย
อืม
มันมีบางเรื่องใช่ไหมที่ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวด มันมีบางเรื่องใช่ไหมที่ทำให้เธอรู้สึกผ่านไปไม่ได้ ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าฉันจะช่วยเธอไม่ได้ แต่ยังไงฉันก็ยังอยู่ข้างเธอเสมอ
อืม
เธอยังเป็นเพื่อนเรานะเธอยังเป็นพี่เรานะเธอยังเป็นน้องเรานะเธอยังเป็น
อืม อืม
เพื่อนร่วมงานเรานะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม เรายังอยู่ข้างกันเสมอ
ทีเนี้ยค่ะ เอ่ออยากทราบว่าในในมุมของคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่ารู้แล้วว่าว่าคนใกล้ชิดของเราคนรักของเราอยากจะฆ่าตัวตายจริงๆเขาจะมีวิธีช่วยเบื้องต้นยังไงก่อนที่จะเหมือน persuade ให้พาไปพบจิตแพทย์อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าที่เคสที่มายเคยเจออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ก็บางคนก็มีคนใกล้ชิดที่เหมือนซึมเศร้าหนักมากเริ่มอยากอยากหายไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ยอมพบจิตแพทย์สักที ค่ะ
ในเบื้องต้นอย่างที่พี่บอกค่ะ ก่อนที่เขาจะมีความคิดหรือก่อนที่เขาจะวางแผนหรือ attempt ในการที่ลงมือทำไปแล้วเนี่ย มันจะมี อาการทางกายแจ้งเตือนเรามาก่อน พฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
อืม
การกิน การอยู่ การนอน การทำงาน สิ่งเหล่านี้ค่ะ พอมันเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นคนรอบข้างหรือคนใกล้ชิดเนี่ย เรามักจะสังเกตเห็น
อืม
ได้อยู่ว่า เอ๊ะ เขาเปลี่ยนไป สมมุติพอเรารู้แหละว่าเขาเริ่มเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยหน้าที่ของเราหรือสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราอาจจะต้องเข้าหาเขาก่อน
ถามก่อนเลย
อาจจะถามหรืออาจจะคุยให้เขาได้เล่าได้ระบาย ในเบื้องต้นเราไม่จำเป็นที่ต้องเล่า
อืม
หรือให้เขาเล่าทั้งหมดที่เขาอยากเล่านะ เขาพอใจที่จะเล่าให้เราฟังแค่ไหน หรือเขาตอนเนี้ยสิ่งที่มันอัดอั้นตันใจเขามากที่สุดเลย สิ่งที่ทำให้เขาเจ็บปวดมากที่สุดเลยเนี่ยคือเรื่องไหน
อืม
แล้วพยายามหาทางออกให้เขา ไม่ได้หมายความว่าเราจะเข้าไปแก้ปัญหาให้เขา หรือเอาตัวเราไปเป็นปัญหาของเขานะ แต่เพียงแต่ว่าเราพยายามที่จะช่วยเขาในการหาทางออก เราพูดเมื่อไหร่ก็ตามพูดขึ้นมาแล้วอะว่าเราอยากตายหรือเราไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย แสดงว่าช่วงที่ผ่านมามันต้องผ่านการคิด เขาต้องผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหา ผ่านความเครียดมาพอสมควร
อืม
จนเขาถึงพูดได้
ค่ะ
ถ้าถามพี่ พี่คิดว่าอยากให้พูด อยากให้บอกเถอะ คำพูดเนี้ย คุณจะบอกใครก็ได้ จะบอกออกทางสื่อก็ได้ หรือจะบอกให้คนรอบข้าง
อืม
บอกให้คนในครอบครัว หรือเพื่อนสนิท ก็ฟังก็ได้ ยังสนับสนุนอยากให้พูด
อืม
อยากให้บอก
เพราะว่า
อย่างน้อยเนี่ยเป็นการที่
บาง
ได้ระบายและได้บอกคนรอบข้างเรานะว่าเราไม่ไหวแล้วนะถึงจุดจุดเนี้ยเราต้องการคนช่วย
ไมค์ก็ชอบพูดกับเพื่อนๆมาเหมือนกันที่ที่เขาไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ชอบบอกให้เขาพูดว่าเอ้ย เออถ้าถ้ามีอะไรก็ก็บอกมานะถ้าแบบ
อืม
ถ้ารู้สึกไม่ดีก็ก็ควรบอกอืม
ถ้าไม่ไหวก็บอกตอนนี้รู้สึกยังไง รู้สึกถึงขั้นไหน
อ่า
สามารถแบบถามถามได้เลยอย่างน้อยเนี่ยมันเราจะได้ประเมินเบื้องต้นก่อนค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความคิดเขาหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกเขาณตอนนี้เนี่ยมันเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
อืม